สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ วันที่สิบหกแล้วครับ พฤษภาครับวันเสาร์นะครับหกสามผมก็เข้ามาสวนนะครับ เพื่อจะมาดูแลเรื่อง ต้นโกโก้นะครับวันนี้ผมก็เอาพวกนี้มาตัวครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ผมก็ต้องแต่งตัวแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ นี่คือกล่อง กล่องใส่เอ่อ ยากันยุงครับนี่ครับจุดไว้นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็ผมจะ ไปกำจัดเกี่ยวกับ พวก แมงอีนูนนะครับ ที่มันกินอันดอกไม้นะครับเขาต้องกำจัดครับ เขาตัวนี้เขาจะต้องเอามาใจกับตัวนี้ครับ เพราะเพื่อจะไปทำนี่มันเป็นเกี่ยวกับ ฆ่าแมลงที่บ่มีกินนะครับไล่กินนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเชียวเชียวได้นี่ครับ เอาไปมาใส่กันแบบนี้ครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชมไปพอแล้วครับว่าเขาเป็นจะได้ซอใส่แว่นตากำครับ เอาไปเลยครับไปพอที่ผมก็จะกำจัดพวกแมลงครับ ถ้าบักกำจัดบ่ได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่า เดี๋ยวเขาคงจะไป ทำร้ายต้นไม้อื่นนะครับ ตอนนี้ผมหันเขาครับ เวลาเข้าสวนเขาก็ต้องพกพวก ยาฆ่ายุงฆ่าแมลงมาตัวครับเพื่อว่า เวลาเขามาเจอมาป้าที่เขากินนั้น ต้นไม้ของเขาเขาเข้าใจหีบทำร้ายเลยครับเพราะว่าบนี้เขาระบาดหนักครับ ถ้าเขาระบาดระบาดหนักเนี่ยเขาก็จะเอาเขาบดตันนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะเสียเงินซื้อพวกเคมีหลายนะครับ นี่ครับเป็นพวกด้วงเอ่อแมงอีนูนแบบนี้ครับ สีเขาเป็นจีอี้ครับ นี่ครับ หน้าตาเขาครับ นี่ครับ ผมก็จะกำจัดแบบนี้แล้วครับบินไปแล้วครับ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่ตัวครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ บึษกรรมเขากับมะยะไม่นะครับท่านผู้ชม เอาเขาก็ไปใกล้ครับ นี่แหละครับ ผลไปเลยครับ ปุ่นครับ นี่ครับ เอาผลไว้ครับ เบื้อเขาก็มาพออำกำครับช่วงนี้ก็ ทำได้ต่อได้ก็ต่ออันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ยำย่างก็ยับยั้งเขาเบื่อเขาอัน ระบาดไปกินต้นไม้อื่นครับ พวกนี้มันจะระบาดเร็วครับเพราะเขาจะผสมพันธุ์กันออกลูกออกหลานนะครับต้องกำจัดเขาให้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆเขาก็ยับยั้งเขาไปในระดับหนึ่งนะครับ เขาก็พอทิศทางล้มครับเมื่อลมเออพวกสารเคมีเข้าจมูกเขาครับ นี่ครับ อย่างน้อยๆเขาก็ยับยั้งไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชม บื้อเขากลับมาพอทำไมครับว่า ส่วนที่บินหนีไปแล้วเขาจะกลับมาแหบกอนะครับ นี่การการอันดูแลต้นดอกไม้นี่ก็เป็นดอกยี่โถนะครับ นี่ครับ ดอกไม้แบบนี้ครับ ครับนี่มันตัวครับนี่มันตัวครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นดอกยี่โถแบบนี้ครับ ก็รอดตายมาแล้วครับรอดฤดูแล้งมาแล้วครับ ก็ถือว่าถ้าเขารอดฤดูแล้งมาปีนี้ก็คือประสบผลสำเร็จแล้วครับต้นนี้ผมปลูกมากับประมาณ สองปีแล้วครับ ดอกไม้ ผมผมชอบดอกไม้เขางามนะครับ <laughs> ด้านเพศก็จะเป็นพวกดอกเอ่อ นี่ครับมันบุรีครับนั่นนี่มันบุรี ท่านผู้ชมได้ครับชมดอกไม้ครับนี่ครับเป็นมันบุรี ส่วนปุ่นซ่าน้ำก็เริ่มออกเอ่อน้ำไหลเขาซ่าแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับการอัน กำจัดแมลงโดยง่ายๆนะครับ ขั้นต้นนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามตัวเนอร์ครับสวัสดีครับ